วันนี้ก็อยู่ใน รั้ว ตำรวจนะครับในรั้วตำรวจ เกมนี้ดีมากผมเล่นมาเป็น หลายวันแล้ว ผมเป็นสืบนะครับ โอ้ เก็บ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 วันนี้ก็จะมาให้ดูวิธีนะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไง สืบนคร จืบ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  เอ้าอะไรเนี่ย ให้สู้ลินยาขนาดนับ ผมปวดนะกองปราบปรามขอให้เสร็จ รถ รถมั่วขับรถมั่วคืออะไร ให้สู้ลินยาขนาดนับสุดอปูลินยาปะปราปรับ ไอ้สู้ลินยา เขาทำอะไร โอ้โห ตายเหลือคนหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับ